สวัสดีค่ะ วันนี้มา ชมบรรยากาศนะคะ ร้านกาแฟนะคะ นานาชาตินะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ มีที่ให้ นั่งดื่มกาแฟนะคะ ตามซุ้มเลยนะคะ มีที่ถ่ายมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ตรงตรงนี้คือเป็นร้านกาแฟนะคะ ให้เราเข้าไปสั่งได้นะคะ อันนี้กำลังต่อเติมนะคะกำลัง จะทำให้ เดิน ทะลุกันได้นะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ อ่าก็จะมีสองชั้นนะคะสำหรับที่นั่งให้ชมวิวนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ กาแฟอร่อยนะคะ ก็จะมีเรือให้นั่งด้วยนะคะ มีเรือให้พาย ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สั่ง กาแฟนะคะ เราจะนั่งดื่มอยู่ในร้านก็ได้นะคะอ่า นะคะ กระถางต้นไม้ ถือว่าโอเคนะคะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะคะ ให้เราเลือกนะคะ อันนี้เค้ก มีมุมต่างๆนะคะ ให้เราสามารถถ่ายรูปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มอุโมงค์นะคะ สามารถให้เราเดินลอด ทะลุมิตินะคะ อ่า เรามาลอดกันเลย เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะมีน้ำนิดนึงนะคะ เพราะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ อ่า ถึงแล้ว ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปนะคะ แต่ว่าเรา เราก็จะกลับทางเดิม เดินกลับไปทางเดิมนะคะ เอ้เราก็มาถึงประตูทางออกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่นั่งทานกาแฟนะคะ ก็จะขึ้นไป จัดบรรยากาศเหมือนอยู่ท่ามกลาง ป่าไม้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศ ธรรมชาตินะคะ ก็จะชอบนะคะ แล้วก็นั่ง จิบกาแฟไปนะคะ ได้บรรยากาศมากๆเลยนะคะ อืม สำหรับใครชอบคลิปของเรานะคะ สามารถกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ